ทำอะไรครับ สวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดียังไงก่อน
สวัสดีครับยายก่อน
สวัสดียังไงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้ยเก่งมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ก วันนี้ป๊าป๊าพาน้องชินจังทำโอนะครับ วันนี้ได้ทำโอนอนรอไปเลยนะครับชินจัง นอนถ่ายอีพอติละ จ้าง นอนถ่ายพ่อตี พ่อย่านบักหลาได้ไปอยู่วัดบ่พาเฮ็ดโอวะ อะ อะ ย่านบักหลาได้ไปอยู่วัดติวะหืมพ่อพาบักหลาเฮ็ดโอวะหืมเอ้ยแต่ได้ตุนแล้ววะ น่าสงสารจังเลย